สวัสดีค่ะ ขอเชิญท่านผู้ชมเข้าสู่บรรยากาศท้องทุ่งบางกะปิ ซึ่งเป็นตำนานของความรักของผู้ชายและผู้หญิงหนึ่งคน และในวันนี้วงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนศึกษานารี จะมาถ่ายทอดอารมณ์และความรู้สึกนั้น ผ่านบทเพลง ขวัญเรียม ขอเชิญทุกท่านรับชมรับฟังการแสดงวงดนตรีลูกทุ่งได้ณบัดนี้ค่ะ
เรียมเหลือทนแล้วนั้น วัน ของเรียมหวนคิดผิดแล้วคมคืนฝืนใจเจียมเคยลอมเรียม เลียฟัง มาแต่หลัง ยังจำ คำที่ขวัญเคยพรอดเคยพร่ำทวนทุกคำยังเรียกยังร่ำเราร้องก้องอยู่ แววแววแจ้วหู ว่าขวัญชู เจ้า ยังคอย เรียมเหลือลืมแล้วนั้น ควัน คงลอย หวนคิดผิดแล้วยิ่งเศร้า เหงา ใจคอยอกเรียมพลอยนึกนายคิดถึงสายน้ำนอง คลองที่เรียมเคยเที่ยวเคยท่อง เมื่อเราสองต่างว่ายต่างว่องล่องไหลไม่เว้นเช้าสายบ่ายเย็นควันลงเล่น กับเรียม